ยอดขายไม่ปัง เพราะเขาไม่เชื่อคุณโค้ชเยียจะบอก 2 ข้อ ถ้าคุณอยากขายดีต้องทำเวลาคนเชื่อคุณแล้วเนี่ย คุณจะขายอะไรเขาก็ซื้อจริงไหมคะ คุณว่าคนซื้อของเนี่ยเพราะอะไร เพราะสินค้าหรอ เพราะแบรนด์หรอ เพราะราคาหรอ เรื่องพวกนั้นน่ะเป็นส่วนหนึ่ง แต่โค้ชเยียจะบอกให้เหตุผลที่คนซื้อของจริงๆ คือ เพราะเขาเชื่อใจคุณชอบคุณ นี่เป็นความลับที่ไม่ค่อยมีใครมาบอกคุณแน่นอน คุณลองคิดว่าคุณไม่ชอบคนคนหนึ่งเลย แบบแค่เห็นแล้วก็อยากจะเดินหนี คุณจะไปซื้อของกับเขาไหม ไม่มีใครซื้อแน่นอน ถ้าคุณไม่ชอบคนคนนั้น คุณก็ไม่ซื้อกับคนนั้น นี่คือความจริง ถ้าคุณทำ Online ไม่ปัง ไม่รู้ว่าจะทำยอดขายยังไง หรือยังไม่ค่อยทำสำเร็จโค้ชเยียเองก็ทำธุรกิจ Online มา 3 ปีกว่าแล้วค่ะ แล้วก็ประสบความสำเร็จมากๆเลย ปีนี้ธุรกิจ Online ของโค้ชเยียก็โตขึ้นรายได้ดีมากๆค่ะ ประเด็นคือสิ่งที่โค้ชเยียจะบอกคุณในยุคหลังจากที่มีโควิดขึ้นมาเนี่ย มันทำให้เราทุกคนเปลี่ยนเกมหมดเลย แล้วมันจะไม่กลับมาเป็นโลกเดิมอีกแล้วแน่ๆ แล้วถ้าคุณอยากได้ยอดขายมากขึ้น ขายได้มากขึ้น คุณต้องทำให้คนเชื่อคุณด้วย 2 สิ่งนี้ 1. ภาพลักษณ์คุณต้องดี หมายความว่าอะไร เวลาที่คุณออกมาขาย ออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์เนี่ย การแต่งตัวของคุณ การแต่งหน้าทำผม บุคลิกของคุณมันต้องดีคำว่าดีมันหมายถึงต้องสอดคล้องกับสิ่งที่คุณขายหรือสอน คุณเข้าใจไหมคะ เพราะคนจะเชื่อคุณที่ความสอดคล้อง สมมุติว่าคุณขายครีมลดสิว แต่หน้าตัวเองเนี่ยสิวเต็มไปหมดเลย คุณคิดว่าจะขายได้ไหมล่ะ แต่ถ้าลองคิดกลับกันในมุม คนที่มาหน้าใสเนียนมากๆเนี่ย คนก็อยากจะซื้อครีมโดยบางทีที่คุณยังไม่ต้องพูดอะไรด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพลักษณ์คุณต้องดี นั่นคือข้อที่1 ข้อที่2คุณต้องให้คุณค่าคนด้วยการให้ความรู้ เพราะคนจะเชื่อคนที่สอนเขา อันนี้เรื่องจริงเลย โค้ชเยียยังชอบซื้อของกับคนที่ให้ความรู้โค้ชเยียเลยค่ะ ยกตัวอย่างตอนที่โค้ชเยียจะซื้อกล้อง มันน่าปวดหัวมากเลย ปุ่มมันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะ ใช้ก็ไม่เป็น แต่พนักงานเขาสอนให้โค้ชเยียเข้าใจง่าย เขาสอนให้โค้ชเยีย โค้ชเยียก็เลยซื้อกับคนคนนั้น มันแค่นี้เอง นี่คือความลับของคนที่ขายของดีเลยนะคะคนที่ขายของได้คือคนที่ให้อะไรบางอย่างไปก่อนเสมอ จะเป็นความรู้ ความรู้สึกดีๆ บริการที่ดี เรื่องพวกนี้สำคัญหมด คุณเข้าใจไหมคะ เพราะฉะนั้น 2 ข้ออยากขายดี ต้องทำ ประเด็นคือทำให้เขาเชื่อคุณ ถ้าเขาเชื่อคุณ ขายอะไรเขาก็ซื้อ และวิธีที่จะทำให้คนเชื่อคุณได้คือ 1. ภาพลักษณ์คุณต้องดี 2. คุณต้องให้คุณค่าคนด้วยการสอน นี่คือ 2 ข้อที่จะทำให้คุณขายดีในโลกออนไลน์โค้ชเยียกล้าพูดว่ามันทำได้จริง คุณลองเอาไปใช้ดูแล้วคุณจะเห็นผล โค้ชเยียอยากจะฝากทุกคนนะคะ ยุคนี้ถ้าคุณทำออนไลน์แล้วยอดขายไม่รุ่ง มันมีเหตุผล คุณต้องทำให้เขาเชื่อคุณ แล้วเดี๋ยวยอดขายมันจะมาเอง ฝาก 2 ข้อวันนี้ไว้นะคะ และวันที่ 26 เวลา 1 ทุ่มตรง โค้ชเยียจะมีไลฟ์เรื่อง 3 ทางลัดสร้างตัวตนที่คนสำเร็จไม่บอกคุณ คนที่อยากได้ทางลัดสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ต้องดูไลฟ์นี้เลย ไลฟ์ในกลุ่มลับสร้างตัวตน 2021 ใครสนใจเข้ากลุ่ม add Line @Coachyear หรือคลิกลิงก์ในแคปชั่นได้เลยค่ะ ไลฟ์จบมีลบนะคะ แล้วเจอกันค่ะ